สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ สวัสดีที่พี่ๆที่น่ารักทุกคนแล้วก็แม่แม่ป้าป้าที่เข้ามาชมปันสุข Channel นะคะ สวัสดีวันหยุดที่ 27 สิงหาคมนะคะ <laughs> ขออภัยใน เส้นเสียงอักเสบนิดนึงนะคะพี่ๆค่ะไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่ช่วงนี้ นานๆมาลงช่องทีแต่ว่าวันนี้มีงานสวยๆเยอะๆนะคะฝั่งนี้ก็เยอะไม่รู้จะลงหมดหรือเปล่าวันนี้เพราะว่าเอ็มได้ผ้าไหม6ตะกร้อสวยๆมาฝากแล้วก็มีผ้ายกมาฝากด้วยค่ะ3ตะกร้อก็มีนะคะพี่ๆค่ะยังมีเหมือนเดิมเดี๋ยวเอ็มจะเปิดผืนแรกเลยแล้วกันเนาะไม่เสียเวลามาดูแล้วก็มาดูเลยค่ะ เข้ามาชมกันหน่อยค่ะมาทักทายกันหน่อย สวยมากๆค่ะผืนแรกนะคะผืนที่1เอ็มว่าผืนนี้มันเก๋มากๆพี่ๆดูค่ะ ตัวนี้เป็นผ้าไหม6ตะกอนะคะยกดอกพริกไทย สวยมากค่ะพี่ๆค่ะ มีเสียงรถรบกวนนิดนึงนะคะ หน้านางชายครุยหน้านางก็สวยมาก น้ำไหลสวยเก๋ แล้วก็สีเขานี่ใส่แล้วเด่นเลยค่ะ กว้าง1เมตรยาว2เมตร2เมตรกว่านู้นแหละค่ะเกินมาตรฐานไปนิดนึง เม็ดพริกไทยนะพี่ๆ เอ็มมาชอบผ้าน้ำไหลมันใส่แล้วมันไม่เบื่อมันมีหลายลายในผืนเดียวกันเนาะ เอ็มให้ราคา 3,300 นะคะพี่ขางาน6ตะกอหน้านางใจคุยอาบอบน้ำยาให้ด้วย เชิงบนล่างเป็นแดงนะคะพี่ๆขาแดงมันโดดเด่นตรงนี้นะคะ ใส่แล้วสวยค่ะ ใครอยากดูภาพนิ่งหรือว่าอะไรสอบถามเอ็มได้นะคะ 0972892539 เบอร์ครูเอ็มค่ะทักไลน์ก็ได้ค่ะ ผืนที่1ค่ะ เปิดงาน6ตะกอให้ชม ก่อนนะคะเดี๋ยว3ตะกอเอ็มก็มี ราคาก็จิบจิบนิดเดียวเบาๆ ผืนที่2ผืนนี้หนักหนาสวย มังกรคาบแก้วค่ะ พี่ๆดูความใหญ่ของมังกร <laughs> คือมันกว้าง มันยาวมาก สีออกชมพูม่วงนะคะพี่ขายกดอกลูกแก้ว6ตะกอหน้านางชายครุย ดูหน้านางเขาสวยเก๋ไหมคะ ผืนที่2นะคะพี่ขามังกรคาบแก้ว ชมพูม่วงนะผืนนี้ ตัวนี้น้ำหนักดีมากผืนนี้หนาแล้วก็มันยาวมากเอ็มไม่ได้วัดแต่ว่าเอ็มวัดที่ตัวเอ็มเองเอ็มว่ามันเกินนะปกติไหลเอ็มก็2พี่ๆดู ผืนที่2นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะแล้วก็พี่ๆอย่าลืมคอมเมนต์ให้เอ็มด้วยนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นแล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะผืนที่2นะคะ ราคาเดิมเนื้อค่ะ 3,300 บาท งานเอ็มคัดมาทุกผืนเนื้อดีค่ะ เอาอยากโชว์ผืนนี้ ใครสะสมบ้างอุ้ยขออภัยค่ะ นาเกียวซับสีเป็นสีเรียนธรรมชาตินะคะพี่ค่ะ สวยมากๆพี่ๆท่านใดชอบก็สอบถามเอ็มได้ผืนนี้สวยจริงๆเชิงบนล่างเป็นใบสีแล้วก็ พี่ๆดูตัวพญานาคนะคะ ยกดอกลูกแก้ว สีเขาก็สวยลงตัวมากสนใจสามารถแคปภาพสอบถามได้ค่ะ สวยมากๆค่ะผืนนี้ ผืนนี้เอ็มให้ที่ราคา 3,900 นะคะพี่ค่ะถ้าท่านใดสนใจ นาเกียวซับ สีเรียนธรรมชาติสามารถสอบถามเอ็มได้ค่ะ น้านางใช้คุยนะคะสีหวานมาก ใครที่ชอบสะสมก็สอบถามได้ค่ะผืนนี้งานดีแล้วก็อาบน้ำยาแล้วนุ่มแบบนี้นะคะ 3,900 บาทค่ะ ผืนที่3นะคะ เดี๋ยวเอ็มเอา ผ้ายกให้ดูก่อนเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจ ผ้ายกดำมาอีกแล้วค่ะ มาเพิ่มอีกหนึ่งผืนแล้วค่ะแต่ตัวนี้ยังไม่อาบน้ำยานะคะแข็งนิดนึง ใคร ที่สอบถามเอ็มมาว่าแบบอยากได้ผ้าดำเพื่อไปงานขาวดำหรืออะไรสอบถามได้นะคะพี่ๆดู ใกล้ๆลายชัดๆดำสนิทนะคะแสงนิดนึงเนาะ มีน้านางค่ะ ผ้ายกดอกอำเภอชุมพลบุรีค่ะ สีดำผืนนี้นะคะ เอ็มให้ที่ 2,300 ค่ะ เป็นผ้ายกดอก 2,300 นะคะ ผ้ายกดอกดำ 2,300 บาท หนาแน่น เนื้อดีแล้วก็ทอแบบปิดท้องนะคะ งานละเอียดค่ะ 2,300 เท่านั้นเอง ถูกมาก ใครที่ตามหานานๆมาทีเด้อสีดำพี่ๆ ผืนที่ 4 นะคะ ไปเรื่อยๆเนาะ พี่ๆดู ผืนที่ 5 ผ้ายกแต่ทอแบบน้ำไหลแล้วก็สีพาเทลมาก ตัวนี้เป็นเทาฟ้า สลับกับสีเขียวไพร เดี๋ยวเอ็มให้ดูลายใกล้ๆเป็นลายไทยเล็ก ผ้ายกนะคะ แบบนี้นะคะพี่ๆขาเชิงล่างเขาเอ็มชอบมากเลยเชิงล่างเขาสวยมาก สนใจสามารถสอบถามได้ผืนนี้ให้ 2,200 บาทค่ะ 2,200 บาทเดี๋ยวเอ็มเทียบให้ดู พี่ๆท่านใดชอบพาเทล สวยเบาๆหรูๆ เรียบหรู สอบถามได้ค่ะตัวนี้เป็นผืนที่ 5 นะคะพี่ๆค่ะ มีหน้านางเด้อ เอ็มชอบผืนนี้และเอ็มว่ามัน เรียบหรูดี ชอบไหมคะ ตัวนี้ให้ที่ 2,200 ค่ะ
ขอบคุณพี่ๆที่รับชมนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านค่ะ อาจสามารถทักทายได้ที่ 0972892539 ปันสุข Channel นะคะ ขอบคุณมากค่ะ